เบิดแล้วครับ ร้อยหนึ่ง เพีย นี่ 9 เส้น 8 เส้น นี่เบิดแล้ว โอ้ ยอด ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ เห็นบ่ ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องเป็นเอกเหมือนเคยนะครับ มื้อนี้ผมกลับสกลนะครับ มามัดข้าวนะครับ นี่ครับ มัดข้าวนะครับ ยังเป็นวิธีแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ มัดแล้วก็เก็บไปรวมกันไว้แล้วก็สีนะครับ พี่สาวยังมัดข้าวอยู่ครับ ใช่นอเห็นบ่นอนะครับ พี่สาวยังมัดข้าวอยู่ แต่ว่ามันค่ำแล้วนะครับ พอดีมัดข้าวแล้วไปเห็นอีปูนะครับ กำลังฟัดรู เดี๋ยวมื้อนี้สิไปขุดปูนะครับ พาพี่พาน้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ มันกำลังอุดมสมบูรณ์นะครับ ปูนากำลังมันนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ครับ เอาไปจี้เนี่ย โอ้ย แซ่บคักครับ ไปจี้ไปเฮ็ดอ่อมอีปูนะครับ แซ่บคักครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ เป็นขวยหนึ่งแถวนี้พี่ เลยเพิ่นว่ามีขวยหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ คุแล้วก็ข้อเกี่ยวแล้วก็เสียมนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาเสียมไปพี่น้องไป ไปเบิ่งครับว่าตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดนะครับ นี่ครับ หอยปูนะครับ นี่ครับ ครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เห็นมันควัด ฝนตกนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิลึกบ่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ หอยปู กำลังควัดใหม่ๆนะครับ บ่ฮู้ลึกบ่ ควัดแต่ฝนตกว้า อู้ ครับ บักหอย นี่ครับ หอยเบ้าครับ นี่ นี่ บักหอยนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ครับ บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะ โอ้ย เป็นลึกขนาดนี้จ้ะ ยังบ่ทันเห็นอยู่ โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ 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 นะครับ เลยบอก เห็นอีกแล้วครับ บ่ถือว่าลึกครับ นี่ประมาณศอกหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวครับ กวาบเลย พี่น้อง เห็นไหม โอ้ โอ้ ครับนี่ นี่ครับ ปูแดงนะครับ ปูแดงราชินีนะแม่จ๋า เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับนี่ ไอ้ตัวนี้ผมมาการหนูแล้วผมก็เก็บเอานะครับ ฝนมันตกมื้อนั้น ห้าหกตัวนะครับนี่ เอาเจ็ดนี่ไปตื้มกัน มีคนอีกบ่ เออนั่น ดูกัน
เนี่ยก็ขั้นหน้าขั้นนั้นเด็ดนี่เราอ่ะขั้นหูไว้
ไปพี่น้องไป เดี๋ยวไปขุดอีก เนี่ยเอ้ยยังมัดเข้าว่าทันเดียวอยู่น้องหาขุดปูแล้วเสืออ่อนครับ นี่ อยู่บ่แบบนี้
นี่
นี่โอ้ นี่นะ โอ้ขุด ไม่ได้ไปใช้นะครับนี่อยู่เมืองเก้าเลย สามตัวแล้วอยู่นี่ ตัวนี้ลึกเด่นพี่น้อง โอ้บลึกบลึกครับบลึกเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ น้องนี่ เกือบซับครับเมื่อกี้ เดี๋ยวใช้ที่น้องเบิ้งกันครับเด้อ นี่ นี่ครับนี่ โอ้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจุกเอา ว่าแล้วตัวนี้เห็นตัวมันครับ อย่างไรมันก็หนีบเฉยๆ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เป็นไหน ปึ๊บ ไปพี่น้องไป เกือบ10แล้วครับ เกือบ
ขึ้นมาได้เลยเยอะ ตอนมามัดข้าวผมเห็นที่แถวนี้เลยครับ นี่น้องนี่ โอ้ครับเบิ่งรถครับนี่เนาะ คุณแม่มามันก็ขึ้นนี่เลยครับ นี่ครับนี่ ปูนี่มันเฮ็ดห้างครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆนี่ นี่ครับนี่มันอัดแบบนี้ครับนี่นี่ นี่ มันใส่ไข่เต็มท้องนี่แหละพี่น้อง ไก่อีกแล้วเด้อครับเด้อตัวนี้ โอ้ย คือดิ้งดิ้งแท้นี่ เนาะ โอ้ยลึกแท้ตัวนี้ เก็บเกาะครับเก็บเกาะคือเกาะพี่น้อง โอ้ เจอแล้วครับนี่ ขึ้นมาแล้วแม่ ปูน้อยครับตัวนี้ เบื้องหูอลังการ <laughs> นี่ครับ ปูน้อย ตัวเมียนะ ตัวเมียอีกแล้วไปลงไป หาไม้ไหมครับไป ให้นี่เบิดแล้วครับตัวใหญ่
ย่างไปหนองนาครับพี่น้องครับ สิพาย่างไปหนองนาเบิ่ง แปลเป็นว่าไหวใช่ไหม หนองนา โอ้ยหกค่ะ นู่นครับ เดี๋ยวไปคว้าเจ้าพลกันครับไป
ผมบ่ฮู้มันสิมีบ่ เวลามาหลายเพิ่นว่า เจอเบิ่งครับ พวกของน้ำแห้งแล้ว โอ้หอยนี่ครับนี่บักหอยนี่ นี่ หอยมันจะเข้าเบานี่ครับนี่ นี่เด้ครับหูปูนี่ นี่สองหูแต่ว่าสิมีตัวนี้ตัวนั้น ตัวนี้บ่มีครับนี่นี่มีแต่ตัวนี้ ไปเฮาขุดครับพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่ นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ครับนี่ นี่นี่นี่ นี่ บุลึกเลยครับนี่ เห็นปะเนาะนี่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  คืบนึงครับแต่ว่าปูบ่ใหญ่ นี่ นี่ครับนี่ เฮ้ยเฮ้ย สุบว้า ไปลงไป หาเบิ่งดีก่อน เอ้ยเรามาขุดเอารอบนึงเลยเด้ครับนี่ ปูนี่ เพิ่นว่ามันขุดมาอีกนี่ ตัวนี้น่าจะเก่าแล้วมันย้ายแล้วล่ะครับ นี่ตัวนี้ยังแต่ว่ามันตัวน้อยผมเบิ่งแล้ว ปูอยู่ข้าง เก่าแล้วบ่ นี่พี่น้อง นี่มาหาขุดตัวง่ายๆนี่เฮานี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับนี่หนึ่ง หนึ่ง สองนี่ แต่ว่าคือสิบ่ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องนี่ เจอแล้วครับนี่บ่ลึกครับมันขุดง่ายครับมันเป็นดินทราย ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เนี่ย นะครับเดี๋ยวจกเอาเลยครับ หนีบมือ อึ๊บ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ไปครับกดตัวต่อไปนี่ ใกล้กันครับ อาชีพว่ามีอยู่ดอก ปูมันนี่กว่าจะได้ เฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ โอ้ตัวนี้มีน้ำครับ ก๊ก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 ลงเสียงลง ตัวนี้งามครับนี่ ดิ่งพระจุค่าเลยครับ เดี๋ยวกว่าเอา ดินก็ลงแล้วพี่น้อง ใช่ล่ะ ครับ ใช่ล่ะ นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว ลงอีกแล้ว ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บโอ้มันต้องใช้วิทยายุทธเฉพาะโต ปึ๊บ นี่ครับ โอ้นิบนิบ โอ้ใส่งามอยู่ แต่บ่ใหญ่ปานใดครับนี่ นี่ นี่ ไปพี่น้อง
มาปุ๊บวะ ปุ๊บ นี่แหละครับพี่น้องกันเลย
ครับผมพี่น้องครับ หลังจากเข้าขุดปูมาได้สักพักนะครับ โอ้โหจะเห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมครับน้าๆครับ ถ้ารวมจากที่ผมไปส่องไฟมา5 ตัวก็ตัวนี้ก็ประมาณ 20 กว่าครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ เอาไว้กินวันหลังนะครับ แม่นครับแม่น เอาเลยครับนี่แหละ เอายอดมันนะครับ
ได้ครับ
เอายอดมันนะ ยอดอ่อนๆมันนี่ครับที่ต่ำๆนี่
อันนี้ก็แม่นว่านี่
แม่นครับ ตัว
เห็ดฟ้าน้อยเครื่องบินนะครับ
โอ้โนเอาการมันนะอาจารย์ <laughs> พอดีอาจารย์เพิ่นมาถามนะครับต้นเหล้านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้เบื้องบางคนบ่เคยเห็น ครับต้นเหล้าเป็นแบบใดน่าชิมีแต่แถวสกลนี่แหละครับ นี่ครับเดี๋ยวที่พามาเบื้องปูนะครับ ว่าหลายส่ำใดนะครับ ครับ พี่น้องนี่ หูปูเต็มเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับ เอาไว้คุดกินมือไหมนะครับนี่ครับข่วยมัน ปึ๊บ นี่ครับ นี่ ก็ยังมีอยู่นะครับ เนี่ย ข่วยปู นะครับ โอ้หลายครับพี่น้องครับ นี่ครับผมที่ผมขุดมาได้ ประมาณ20กว่าๆนะครับ เกือบ30นะครับเดี๋ยวเราไปล้างน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ โอ้หลายครับ ครับเหมือนที่ผมว่านั่นแหละครับ เราจะเอาแค่พอกินนะครับ เราจะกินมื้อใดครับจังมาขุดเอาอีกครับพี่น้องมันบ่เบิดครับ แล้วเราบ่หาขายมันบ่เบิดปูครับพี่น้อง ถ้าหาขายในหาซ้ำใดก็บ่พอครับ ตัวให้มีหลายปันได้ครับบ่พอครับเอาไปกิน ไปพี่น้องไปกลับบ้าน
อู้นี่แม่นเบิด
ปู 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 เดี๋ยวหนีบไว้หนีบไว้ จะหนีบไว้เลย